กู พี อาร์ พี อาร์ ตับตับ
Action
นี่คือรายการอะไรนะ ถ่ายเพื่ออะไรนะครับ รายการเพื่ออะไรนะครับ
วันนี้คุณมาทำอะไรครับ
ก็เรื่องของผมนี่ครับ นี่ผมจะบอกให้ เรามาถ่ายรายการหมูหมกกุ้ง ได้ยินไหมครับ ตอนนี้อารมณ์ผมอยู่กับเพลงนะครับ ยังไงอีกวะ เฮ้ย วันนี้เริ่มทำกันแล้วกัน
คุณไอยบอกชื่อพิธีกรด้วยครับ
ชื่อแฟนฉันครับ
แล้วคนข้างๆนะครับ
ไม่ประสงค์ออกนามครับ
โอเคครับ
ผู้ผู้ช่วยครับ
ผู้ผู้ช่วยนะครับ วันนี้คุณมาทำอะไรครับ
เดี๋ยวตอนนี้ ตอนนี้ผมจะมาถ่ายเทปที่แล้วเนี่ย ผมสอนวิธีกินปลานะฮะจำได้ไหมจำไม่ได้ดิงง
จำได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราย้อนภาพกลับไปให้ดูนะครับ
ตอนเนี้ยผม เฮ้ย มึงถ่ายตรงนี้นะ โอ้แม่เจ้ากุ้ง
นี่คือกระทะแล้วครับ
ได้กลิ่นไหมครับ คุณได้กลิ่นไหมครับ คุณได้กลิ่นปลาหมึกไหมครับ
โอเคครับช้าๆหน่อยนะครับ
เดี๋ยวผมจะสอนวิธีกินหมูหมกกุ้งครับ
เอาครับ ตอนนี้เรามากินหมูกันก่อนนะครับ
ลวกนะครับ ปิ้ง เราไม่ปิ้ง เราจะลวกเลยครับ
โอเคครับ ดูหม้อลวกของเรานะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ครับ อันนี้ นี่ครับกุ้งครับ
กุ๊กแฟนฉันครับ ทำไมน้ำมันแห้งขนาดนี้ครับ
ตอนนี้น้ำท่วมนะครับ น้ำมีที่ไหนเราเราเราไม่ค่อยกักเก็บนะครับ
โอเคครับ
อันนี้สาหร่ายจากไอ้นี่นะครับ เถ้าแก่น้อย <laughs> สาหร่ายเถ้าแก่น้อยคุณดูก่อนครับของจริงนะครับ
โอเคครับ
ถ้าคุณกินกินแค่กุ้งเนี่ย มันจะถึงแค่สวรรค์ชั้นสามนะครับ ถ้าคุณกินพร้อมกันทั้งหมูหมึกหมูหมึกกุ้งเนี่ย มัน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 จะไปถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดเลยนะครับ เชื่อผม
โอ้ สวรรค์ชั้นเจ็ดเลยครับ
นี่คุณกินทีละสามอย่างนะครับ คุณเห็นไหมครับ อันนี้เนื้อกุ้ง หมึก หมูอยู่ข้างในครับ หมูสอดไส้
โอเคครับ
ม้วนครับ เราม้วนครับ โอ้เนี่ยครับ
นี่คือวิธีการกินของเชฟแฟนฉันนะครับ
เฮ้ย
เรามาดูกันครับ
เอาเลยนะครับ
โอเคครับ เรามาดูสีหน้ากันครับ ว่าอาหารเลิศรสจะเป็นยังไง ซูมภาพเข้าไป ซูมภาพเข้าไป
ถามว่าอร่อยไหมนะครับ ก็ดีกว่าไม้ฟาดปากนิดนึงนะครับ ดีกว่าไม้ฟาดปากนิดนึงนะครับ กูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับ เพลงจบแล้วครับ ครับ เดี๋ยวไปตัดต่อเอาครับ
โอเคครับ
คัดเลยครับ